สวัสดีครับ วันนี้เรามาตามล่าต่อหัวเสือกันครับผม เดินทางมาประมาณ 4 กิโล เจอแล้วครับ เห็นแล้ว เห็นบ่ครับ ครับ ฮังแบบใหญ่ นะครับ ยังซอมีแฮงอยู่ ไม่ได้ โอ้ ครับ อยู่กลางทุ่งนาครับ นำมาเรื่อยๆ มีเห็นสามฮังล่ะ ฝากกันไปอีกครับ เทิงๆ พุ้น อีกฮังหนึ่ง เดี๋ยวต่อไปผมก็สิพาเบิ่งวิธี พาเอายามกลางเว็น มันจั่ง แม่จั่งยังเบิดครับ ใส่ไฟครับ แล้วหน้าเพิ่นไปเอาอันนั้นอยู่ นำมาเรื่อยๆ ครับ นี่อุปกรณ์ คันแม่นเฮา คันใส่ไฟนี่มันกะ เฮาต้องเอายามเว็นครับ มันจั่งแม่เพิ่นก็ พวกแม่ต่อเพิ่นก็จั่งยังเบิดครับผม เฮาก็ไฟล่อให้แม่ออก เขาจั่งมาลงมาทำลายเฮาตั๊วล่ะครับ คันเอายามคืนนี่แม่เขาฮังเบิด คันแม่นเอาใส่ไฟนี่ตายเบิดครับ แต่วิธีนี้ก็ต้อง เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งตอนวิธีเอา เดี๋ยวเอาไม้ไผ่มาเฮ็ดก่อน เอาอุปกรณ์ เดี๋ยวผมสิเอาให้เบิ่งครับ กลางทุ่งนา เพราะว่าแม่ อีกฮังหนึ่งสิมีอยู่เทิงๆ อยู่ แต่ละหาไปเรื่อยๆ เพราะช่วงนี้บ่ค่อยมีคนมาหาปกติ